ดินกัน ใกล้ๆเราเหมือนลูกแมวเลยเนี่ย อุ๊ย โอ้ยตกใจหมดเลย มาในดินแดน ยังมีดอกไม้ไหมเฮ้ยเห็นลิบๆฝั่งนู้นน่าจะมีนะ น้องเป็ด น้องเป็ดก็ยังเป็นอะไรที่สวยงามสำหรับสวนหลวงเหมือนเดิม น้องเป็ดเรียงแบบนี้ วันนี้เราเดิน มาหาดอกไม้ ว้ายมุมนี้ยังไม่เคยมาถ่ายเลย เพราะมาส่วนใหญ่จะมีคนเยอะ สวยอยู่นะ เจอสวนหลวงแล้วมุมนี้ก็สวย มุมนี้ก็ยังไม่เคยมาถ่ายนะ ประมาณนี้นะ นกมันมากินตรงเราเลยเนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ยกินกล้วยแขก เดินกัน ใกล้ๆเราเหมือนลูกแมวเลยเนี่ย ก็สวยมุมนี้ก็ไม่เคยได้ค่อยมาถ่ายเท่าไหร่นะ ก็สวยอยู่ มุมประจำ ก็เงียบๆไม่มีอะไร นะทุกคน ตรงนี้มีดอกไม้ สวยงามอยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายในนี้ น้องว่ายน้ำตัวเริ่มเลย ไปเข้าป่า ที่จริงต้องเดินตั้งแต่ตรงนู้นนะ เข้าผิดซอย เละด้วย เละ <laughs> ตรงนู้น มาตรงนู้นก่อน มันมีมันอยู่มุมนึงอ่ะ นี่ มีอีกมุมนึง จะพาไปอีกมุมนึง อุ๊ย โอ้ย ตกใจหมดเลย ตัวมันล่ำเลย นู่น โอ้ย ตกใจ ตกใจเด้อ นี่จะพามามุมนี้ มุมนี้ครับ ดูลูกจาก เดี๋ยวถ่ายตรงนี้สักพัก เฮ้ย มันลูกอะไรอ่ะ ลูกปาล์มเหรอ เนี่ย ออกเต็มต้นเลยอ่ะ เนี่ย มันเหี่ยวแล้ว <laughs> ร่วงแล้ว ที่จริงมันจะร่วงตอนเช้านะ มันจะบานกลางคืน นี่มันยังคาอยู่ตอนกลางคืน เอ้ย ตอนเช้าได้เนี่ย ดอกจิก ดอกจิก อันนี้น่าจะเป็นเหือกปลาหมอเปล่า ต่อไปศาลา ศาลาตรงกลางเมื่อกี้ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ สวยไหม ถ่ายก่อน แวะถ่ายตรงนี้แป๊บ เฮ่มาโผล่ตรงนี้แล้วน้องเฮ่ ไปกันต่อ น้องเฮ่ไปไหนแล้วน้องเฮ่ เฮ่ เจอหลายตัวแล้วน้องเฮ่ ตรงนี้อย่างร่มรื่นนะ ไปต่อไปต่อเนี่ยเป็นทางเดินอย่างเงี้ย ยาวๆไปออกตรงนู้นเลย อุ๊ย ปิด ปิดอดเข้า วันนี้อดเข้านะสะพานชำรุด สะพานชำรุดอดเข้าข้างในเลย ไปต่อ สวยมากทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะดอกไม้ก็จะมีอยู่แค่นี้ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปเดินวนรอบป้าย ก็เงียบสงบดีอ่ะ เดี๋ยวเราไปเดินผ่ากลางตรงนู้นแล้วกันนะ อันนี้เขาทำให้เป็น3ชั้น โอ้ยนิ้วล็อก โอ้ยดวงจะถ่ายยังไงล่ะ ไม่สวยอ่ะ มืดไปหมดเลยย้อนแสงอ่ะ มืดไปหมดเลยจ้ามันย้อนแสงจ้า สวยมากเลยดอกเนี่ยชอบมาก เขาเรียกว่าไข่เชียว ก็ไม่น้อย เหนื่อยแล้วอ่ะหิวน้ำเดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อน ยังถ่ายไม่หมดเลย ไม่มีรูปกระทุ่งดอกไม้เลย เวลาเขามีงานเขาจะจัด มีอาหารในเนี้ย ป่ะเดี๋ยวเรามาไปโซนนู้นกันอีกสักแป๊บหนึ่งเปลี่ยนใจ เจอดอกทานตะวันเขาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตรงซุ้มนี่กันเนี่ย ซุ้มต้นข่อย เราขอเลี้ยวซ้ายก่อนนะ ว้าว ตรงนี้ไม่เคยมาเลย จริงจังนะ ตรงนี้ไม่เคยมา โอ้ ตรงนี้ไม่เคยมา โอ้ย ขอถ่ายรูปแถวนี้แป๊บนะ นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นซุ้มแบบเนี้ย ไป เดี๋ยวก็เดินไปถ่ายดอกไม้อีกแป๊บก็กลับแล้ว พันไม้ในร่ม เข้ามาตรงนี้ดิ ว้าว ไม่เคยเข้านะเนี่ย ร่มรื่นนะ โอ้โอ ดอกอะไรไม่รู้ สวยดี อันนี้โซนตะบองเพชรแคคตัส เข้ามาน ดินแดง มันร้อนนะ โอ้แต่ละถัง สวยๆทั้งนั้น สวย เหมือนในการ์ตูนเลย ดอกอะไรก็ไม่รู้ว่าสวยอ่ะ คือต้นนี้เขามีดอกสีขาวด้วยนะ นี่ ดอกเริ่มมาเทิมเลย ดอกอะไรลืมแล้ว เนี่ย ดอกเริ่มเทิมเลย มากับดวงไม่ต้องกลัวอย่างนานอะ รักลายอดนะคะ อยู่กลางน้ำ นี่เป็นเรือนพวก กล้วยไม้อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาก็ร่มรื่นนะ ไม่เคยเข้ามาก่อนเลยเนี่ย ไม่ค่อยได้เดินมาโซนนี้ เข้ามาอย่างร่มอ่ะ แต่ยังไม่ค่อยมีดอก ไม่เคยเดินมาตรงนี้มาก่อนเลย มีบึงบัวด้วย มีแสงแฟร์ด้วย โอ้ นั่น บึงบัว ไม่ค่อยได้เดินมาทางนี้เลยจริง เพิ่งเคยครั้งแรก คือบึงบัว ก็มีดอกอยู่นะ ตัวมันดอกมันอยู่กลางนู่นน่ะ ซูมซูมซูมให้ดู ดอกมันเริ่มเลย และแล้ว เราก็มาเจอบัวบานจนได้นี่ นึกว่าจะไม่ได้ ใกล้ๆซะแล้ว จึ๊กก็ให้ ซูม เดินมาจะสุด บึงบัวแล้ว จะออกแล้วนะ บายบายสวนหลวง